ถ่ายคลิปเลยกว่า หายเป็นแท้นี่ อาบน้ำให้ได้บัดหายกัน โอ้หมดแดงบ่ไปหับได้หมดแดงนี่นะ นี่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 นะหายหมูเป็น
โอ้บ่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 ไปคอไปคอ นี่เต้นนี่หมดนี่ บ้าหยุดลง
อ้าวใส่กระโปรงแรงที่ไปใช้นี่
ไปโรงเรียน
สบายดีปะลุงเนี่ยลูกสบายดีก่อน
ไปโรงเรียน
สบายดี
อ้า
น่าเย็นแท้
ว
วางก่อนเลย เอางามๆถือกะ เออ
สวัสดี
เออมันก็ได้อยู่ดิสบายดีปะลุง อย่าง
สวัสดี
ว่าสิว่าขอบใจ
เออ <laughs>
กินเถอะ
สบายดีแม่นี่กะ สบายดีแม่นี่กะ
มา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 ผมมาให้มีตู้ว่ามันนะ
สบายดีแม่นี่กะ สบายดีแม่
มาแล้วมาแล้วประตูไปเอารถ
มาเถอะ
มายุ่งเหี่ยวอะไรเห็นบอก
นี่แต่งตัวให้บิวดี้ไปโรงเรียนก่อน บิวดี้ไม่ได้ชุดนักเรียนให้ชุดธรรมดาไปสักครู่ให้ใส่ไป
เดี๋ยวไม่เอา เบิ่งไม่เอาผักให้เบิ่ง
ยังพันในเขาเฮียนแต่เฮียนพิเศษชื่อ
ผักสปา เอาผักป้อนไม่นั่งบิวได้
วันที่ยังบิววันเขาเฮียนดีๆวันที่1บ่ น้องเชื่อยุดเดือนนึงน้องเชื่อไอต้า
กินอ่ะ
น้องที่1เขาอยู่บ่
เขา
เออ
เปีย
แต่คนเขาในห้องเจ้าหลายว่าไป
ไร
เขาบ่สิไปคน นับเริ่มมาแดงเลย
นี่อย่าบอกแกลูกมันตกอ่ะ
เอาตัวอุ้ยแม่ แม
ไอ้นุ่นไปเลยไอ้นุ่นก็ไปโรงเรียนเลย
่ แม่มันตุ๊ก
เออไม่ลูก
มันตกเอามายกแก้มา
กินขนมแต่เช้าเลยเจ้าเหียนเลย แกให้ปลาลุงตื่นนะ
แม่นี่
หาติดเขียวได้ไหมว่าอยู่
กระแพงควันเก
แต่งพันงามได้มาเขียวลำ
แค่ไปหลบแค่ไป
ยังมายังมายังมาตี
ไม่เอา
ใส่ชื่อแม่ลูกใส่แม่ตี
เจ้าฉลูเจ้าฉลูเจ้าฉลู
ใส่แม่ตี
ดูใช้ ดูใช้
นั่นแหละตัวนั่นแหละตัว
ไม่ให้ไม่ให้
ตีลงให้แก้อะไรกิน เดี๋ยว มาเชื่อมวยนะพี่เนาะ
โบ
เอาขอดอะไรคือสักครู่เห็นนะ เราขายลูกปลาดิ
เด่น
ลูกปลา
เด่น เอาอยู่ชื่นแท้
เกได้ลูกขอดทีเนาะ
เด่นจ้าเด่นจ้า
ตกกระแดะ
กินอะไรหวานนะ เขียวลำ
ตื่นเตอตื่นเตอตื่นเตอ
มาแดงอาบน้ำซาหัวเด้อไม่สร้างเด้อ
ตื่นเตอตื่นเตอตื่นเตอ บ่ ให้สิดื้อบนในรถไปละ
ไม่ได้ไม่ได้
มันติดปากดำๆนะเช็ดออก เดี๋ยวไม่
เรียกนะ
คือของเอ้ย คือของเอ้ย ตู้ไปละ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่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 
มาแรงเจอกันเด้อ
เห็นไหมพี่
เออ
มา
มาประรับพัง
ไปรัดดอกมาแรงกันไม่เสียเปลืองเด้อ สกิปเลยค่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยกินน้ำตากู
เก็บก็ได้ไม่รู้
ขาตั้งกล้องตะกร้ามีที่
อันที่รถโกนตากันไม่เก็บ เก็บดาวเที่ยงนะ ดาวตู้ ดาวตู้เลย เดี๋ยว
นี่งามเด้อ
บายพอ ไปไปไป
ไปดูนี่ ไป ไปลงไปขึ้นรถจะเกิบอยู่รถบ่ ใส่ถุงดู
แม่พอตรงนั้น
ไม่ว่ามันดำเข้าปากแล้วเอาเข้าปากแล้วไปนั่งดีๆเด้อเด้อโอ้ ทูแกนกัน โอ้งามถ้ายืนด้วยไหมถ่ายรูปไหมนี่ยืนกันยืนในเทิงนี่ มาหาหน้ามานี่ โอ้ยแมงใหม่สิจ้ะ ไปแล้วไปไกลแท้ อ่ะหันมาทางนี้ไปนี่ทางนี้ทางนี้ปลาดุกปลาดุกงามบ่โอ้งามมาดีอันนี้ ยืนจับเจียเลยป่ะยืนจับเจีย ยืนตรงโอเคยืนตรงบ่ให้บ่แอนก็ยืนตรงสิ อ้าวโคตรแท้ <laughs> ยิ้มมานี่ เห็นหลังโคตรยืน หันหลังมานี่ หันหลังมา หันหลังมา ไปไปไปลงไปมันช่วยหันหลังมาหันกระเป๋าจะมานะ เอย่อมือขึ้น2 นิ้ว ไปเลยบัดนี้ไลดิโก
พอแล้วไปไป ขึ้นรถเร็วล่ะ
มาเจน
นู่น
เจน บายบาย
เอาว่าขนมตัวนี้ เอาแค่ว่าขนมไก่ปีกนี่นะ
หมดหมดหมดอ่ะนะ บ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ยกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบายเจ๊ นี่มือ เห็นมือคือว่าใจแท้ ไปเลยไปเลยเอ้ยบิวไปเลย
ขึ้นทางนั้นติลูก
บ๊ายบาย สบายดีนะแม่ลูก สบายดี บายแม่สิรอเบิ่งเด้ออ่านปากกว้างเด้อ ปากคอยบ่ได้ยินเด้ มาเจเนาะเนาะป้อมเนาะ ดุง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 ไปประหารเถอะเอ้ยดีป่ะ ติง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 ไปแล้วปลาดูไปแล้ว เพิ่นให้ใส่ชุดธรรมดาไปเนาะเพิ่นตะกี้ใส่ชุดนักเรียนไป2-3 มื้อแหละพอดีทางสาคูเพิ่นว่า ให้ใส่ชุดธรรมดามาก็ได้เด้อตู้เด้อผู้ปกครองเด้อ ก็ได้ใส่เสื้อธรรมดาไปให้เพิ่น แล้วก็ตอนแรกก็ใส่เสื้อธรรมดามาเนาะ ไปแล้วสองตายาย ไปส่งหลานไปโรงเรียนเลยไม่ตู้บ่ให้ไปบอกว่าบ่ให้ไปก็ได้ไปนั่งรถทางมันยากประตูไปส่งผู้เดียวก็ได้อยู่พี่น้องแต่ไม่ตู้อยากไปเนาะเครื่องก็บ่ได้ซื้อหรอก ไปชิวๆไปได้บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายไหม บายบ๊ายบายกันมือนะ บายเลยแม่ บ๊ายบายเลยแม่ เฮ้ยดีกำลังปัดห่าน นี่อยู่หันก้นกระถางนี่ไปจัก โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นอยู่กกเสาพุ่นมาน่ะ บ่ได้ใจดิ หมดดังดิน ดังดิน หมดแดงดิน <laughs> เพิ่มมาบ่ เห็นว่าเจน ช่วยหนาแล้วไปเว็บเขาปะ เว็บเขาอีดาปะ กินบ่ กินบ่ข้าวนะ ฮะ กระตูเพิ่นหายกระไข่แน่เพื่อนพี่น้องเนาะ หายกระขี้ไรกระตูแน่น้อยนึง ในไหนลูกในไหนไม่ตู้ประตูไปแล้วเอ้ยไปแล้ว เฮ้ยในไหน ข้างเนี่ย เอ้าข้างได้หัวหลังหน่อย เอ้า <laughs> อ้ายหลังแกลบเลยบ่ เอาเบิ่งกาบบ่ใช่บ่เบิ่งกาบผ่าบ่ ไม่ใช่เว็บเข่าให้เด้อเด้อ อีได้เบิ่งกาบผ่าเด้อหาเดียวทีวี ปะ ยุงแน่สิครบนี่ยุงหลายจ้ะ กาบ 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 อะไรกล่องก็หลายปะ นี่ จีน้อยเบิ่งกับก้าวถ่าเด้อเด้อ ถ้าได้นั่งโต๊ะนี่ลงบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อยู่หั่นแหละ มันถ้าอยากลงห้องกว้างๆ หมู่ซอยบ่ได้ ถ้าเพิ่นอยากลงนะ ตอนนี้หั่นยังอยู่ ตอนนี้เบิ่งทีวีไปก่อนเด้อเด้อ เบิ่งกับก้าวถ่าแม่เด้อ แม่บีบข้าวให้หลานก่อนเด้อ เด้อ เอ๊ะ หน้าไว้นั่นนี่ ปาด อึแตก คนน้อยอึแตก ว่าหน้าคือเห็นหน้าแบบสั้น แต่ว่าไปแท้เพิ่นอึแตก เจนจ๊ะ ปี อันหนึ่งเขาซะ กินข้าวอย่างเด้ดีมื้อนี้ เจน ตลาดนัดก็มีคนขายหลายก็อยู่ดิ บ่ได้ไปตลาดอยู่ฮอดปีเดียวจ้ะ ตลาดนัดเนี่ย จ้า จ้าปุย เขียนหนังสือบ่ แม่เอ้ย บิวเขียนหนังสือนะ เอานี่มาเขียน มันก็เปื้อนมาแล้ว บอกเอา บอกว่ามิกเอาปากกามาเขียน บ่เขียน เพราะอยากได้ตัวนี้ มันตัวใหญ่คัก ใหญ่คักก็ดี ป้า บ่มีหมู่ติ นี่เครื่องตัวมาฮอดเลย น่าหันว่าอยู่ สามบิลเลยของน้าไผ่ ประมาณ 200,000 200,000 ปลาย เกือบสามนี่ ฮะ
ใส่กล่องหนึ่งยังบ่เห็นผล ต้องใส่ต่อไปว่าซั่น
เออ โฆษณาเพื่อหยังที่ว่ากล่องเดียวเห็นผลบ่ เจนนี่ ครบรอบ 11 เดือนแล้ว 11 เดือนกระโปดอยู่ ถ้า 11 เดือนนะ เบิ่งให้ป้าลุงใน 11 เดือนนะ แม่นได้ 19 ได้บ่ 18 บ่มื้อนี้ 19 เนาะ โอ้ จะได้ก็ฮอดปีแล้วนี่ เออ เออ เขียนหนังสือว่าเราเขียน เขียน เขียน เขียนเด้อ กอไก่เด้อ กาบ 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 ถ่ากินข้าวเด้อ แม่เบียบข้าวให้อยู่เด้อ มันสิป้อนข้าวเจ้าผู้ใดแล้ว ผู้ใดสิไปอาบน้ำ มันจะกระพ่นใส่เปื้อนเบิด 11 เดือน เดือนหน้ากับวันเกิด ครบรอบ 1 ปี ของเอ้ยพิงวันที่ 26 ของเอ้ยพิงนะ อาทิตย์ผ่านไปแล้วอาทิตย์ แต่ก็น้องยูริ วาสนาเลยนี่ กดป้อมน้อย เอ้ยบิวน้อย ใครมาเห็นกับเอ้ยบิวน้อยนี่นะคือกันนี่นะฟ้าแฝดว่ะ ฟ้องแฝดบางคนห้อง ก็ห้องมาเป็นได้ดิฟ้องแฝด อาหาวนอน รอเขาแต่ก่อนเรียบเขาอยู่ อย่าอมลูกเอีย เอียแต่กินนี่กินข้าวหุงก็ไม่ตู้ได้กับน้ำสดหลายคำเติมอย่าเฮ็ด มา เอามา ให้แม่ แม่ขอ หายปัดมือแม่ออกมาแม่ขอเนี่ย แม่ไว้ให้เอื้อยมา เอื้อยไปได้เอื้อยมาเขียนเลขหนึ่งเลขสองได้นี่ แต่แม่สิสอนเลขเก้าว่าเราให้สอน เมียงเมียงเมียงโอ้อาจารย์ไม่ให้วะเอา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 นี่ นี่นี่นี่ น้ำตาคุบพึกพึก อ่ะ โอ้ เนี่ยมาได้มาได้ อ๋อ เด็บเพิ่นถือหูนี่นะ แล้วแม่สิตันให้เจ็บบ่ลูกวะ <laughs> เบิร์มาแล้วมาแล้วกลับกลับมาเลยมาเลยอู้หนึ่ง สองสามสี่ห้าห้าตัว ไปเรื่องโดยน้ำไปเลยฮะ มันสิตกน้ำเลยไปนั่งโต๊ะน้อยไว้สิไป ว้ายินดิ ยินมาลมดิโอ้ โห นี่อะไรบักนาวตามมาหุงแล้วแม่พี่น้องเนาะ สาวติเพิ่นเอามาให้ ผู้ที่หันสาวเพิ่นไปงานแต่งเพิ่นตอนนั้นเลยเนาะ ป้าขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะสร้างสาวติเพิ่น เอาหมักนาวมาให้ตามมาหุง ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆมาบ่เห็นบ่ทันเพิ่นเมื่อกี้นี่เนาะไปล้างก้นให้น้องเจนนี่อยู่มาแล้วไปเลย บ่ได้ขนมให้เอ้ยหนึ่งซ้ำอ๋อนี่เด็บให้เพิ่นเจ็บเด็บคูดนี่นะ โอเคโอเคโอเคเอาบ่เบิ่งหุ่นอันมาเลย แม่บ่ว่าอำแหละ เจ็บแหงบ่ลูกบ่ มาแม่ตัดเล็บให้มา โอเคปารุงคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อสบายดีเด้อปารุงดู